น้องใหม่ซักสเปซออกมาครับจังหวะนี้กระโดดยิงหรือเปล่า M40 ก็มาครับ MP40 ดูรู้สึกว่าบนเกาะก็ยิงแจมมาด้วยครับจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าครับ ไปดูจับมุมข้างล่างท่านครับบอกครับจังหวะนี้ครับชัก MP40 ออกมาแล้วครับจะเข้าชาร์จเลยหรือเปล่าตกออกไปรู้สึกว่ามีตัวแล้วมันยิงครบอยู่ครับ
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านทุกๆคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคย FFCTH ประธานสำนักหงส์ครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรม clan อีกเช่นเคยวันนี้มา ในกิจกรรมชื่อกิจกรรมว่ามาคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผมก็มาแจกบัตรเติมเงินให้น้องๆกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาแบบเล็กๆน้อยๆครับผมแบบกิจกรรมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ โอเคผมก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแน่นอนนะครับผมครับฝากกดตามกันด้วยนะครับช่วงนี้เป็นไงไม่รู้คอนโดน้อยจัง <laughs> ก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไปกดติดตามเป็นเพจให้ด้วยนะครับผม stream สดทุกวันนะครับหลังเที่ยงนะครับผมก็จะขึ้นรูปให้ฝามือครับนี่เลยเดี๋ยวลิงก์ แฟนเพจนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมก็ไปกด ติดตามกันได้รู้สึกว่าซาบิ FF เจอคนหรือเปล่าครับข้างล่างครับผมจังหวะนี้ยังไงได้ยินเสียงอยู่วิ่งอยู่ข้างล่างยังไงครับ แล้วเรามีกลุ่มด้วยนะครับผมก็กดไปเข้าไปกดติดตามเข้าไปพูดคุยกันได้ในกลุ่มสำนักหงส์นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวขึ้นรูปก่อน นี่เลยกลุ่มนี้เลยนะครับผมเข้าไปกดติดตามกันได้ไปพูดคุยกันได้ไป ปรึกษาหารืออกหักผัวทิ้งเมียทิ้งเข้าไป โพสต์กันได้เลย <laughs> โอเคครับผมไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาจุ๊ก จังหวะนี้ครับรู้สึกว่ามีการเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง น้องเต็นครับยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับ XM8 ก็มาแล้วครับพื้นคู่ใจของเขาเลยบอกก็พูดอย่างนี้ก็ได้ครับผมรู้สึกว่ามีการดีดตะลิงออกไปครับได้ยินเสียงยังไงครับด้านหลังไม่เห็นก็เรียบร้อยจะตามเลยหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับตามตะลิงขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ตามไปติดๆยังไงครับผม อยู่ไหนเอ่ย ไอ้เหี้ยกระโดดติดหลังคาไม่เอานะเว้ย เขาอยู่ไหนเอ่ยจังหวะนี้ครับตามล่าแล้วครับ เมื่อกี้น้องคนไหนวะ นี่เปล่า เฮ้ย ไม่ใช่นี่ว่า แล้วคนนี้อยู่นี่นี่ว่า แล้ว ไอ้น้องเทนมันทำใครวะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้องคนนี้มันแอบอยู่นี่นี่ว่าเฮ้ยแล้วมันทำใครวะเมื่อกี้เฮ้ย งงว่ะ แต่ได้ยินเสียงวิ่งอยู่ครับจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยเจอแล้วครับจังหวะนี้ครับลูกทองควงลูกทองยาวครับยัดหน้าครับปิดไอ้วอลไปจังหวะนี้ยังไงแกมมี่ เต้นเรียบร้อยเก็บไปเรียบร้อยเจ้าหนูครับแตกไปคนแรกเลยเปิดงานเลยครับผมจังหวะนี้ ก็เรียบร้อยครับผมเอเเจ้าหนูนะครับแตกไปคนแรกเลยครับผมจังหวะนี้เปิดเลิกงานเปิดริบบิ้นกันเลยทีเดียว บอกแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ใครติดตามมาเมื่อกี้ ไปครับไปดูคู่อื่นกันต่อครับจังหวะนี้ยังไง เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับรู้สึกว่าเอเดสตันเอ๋อนะครับกับแตมแกมมี่ครับผมเริ่มเข้าใครกันทุกทีเลยครับแกมมี่อยู่บ้านแอร์ครับตันเอ๋อกำลังวิ่งเข้าไปหาแกมมี่ครับจังหวะนี้ยังไง ต้องลุ้นกันแล้วครับผมจังหวะนี้แกมมี่อัพเกาะแบบชิวๆแต่ตั้นเหอเฮ้ยวิ่งลงล่างเฉย น่าจะเห็นนะครับ น่าจะเห็นว่ามีตัวอยู่เลยวิ่งตัดสินใจวิ่งลงล่าง แกมมี่วิ่งตัดสินใจวิ่งขึ้นเบิร์นครับแกมมี่น่าจะไม่เห็นแต่ตั้นเอ๋อน่าจะเห็นแน่นอน เห็นแล้วก็วิ่งลงล่างนะครับทุกคน เกิน นะครับ รู้สึกว่าผมเอเดไก่น้อยนะครับผมไก่น้อยจังหวะนี้ครับโดนสอยเข้ามาแล้วครับเกือบแตกครับผมเมื่อกี้ไม่รู้เจอใครครับผมไม่ได้จับภาพกันด้วย แต่เกือบแตกไปแล้วครับผมเกาะสาวเกือบแตกไปครับถือ M60 M60 ครับจังหวะนี้ครับโดนเจาะไอ้วอลมารัวๆครับผมน่าจะอยู่บ้านเบิร์นด้านเบิร์นด้านเบิร์นน่าจะใครวะ เอาจังหวะนี้ทำอะไรวะนะ เอาโดนยิงหลังครับยังไงครับจังหวะนี้จะแตกหรือเปล่าเกือบแตกอีกแล้วครับผมโอ้โหใครวะยิงคมชิบหาย เอ็ดไก่น้อยจะรอดหรือเปล่าครับรอดู อ๋อน้องใหม่สาขา2นะครับผมน้องอะไรไม่รู้ชื่อน้องอะไรจำไม่ได้จังหวะนี้หัวแตกเต็มหัวครับเรียบร้อย ไก่น้อยแตกครับผมออกจากเกมไปที่เรียบร้อยในแมปเหลือ8คนเท่านั้นครับจังหวะนี้ครับในแมปเหลือ8คนเท่านั้นครับจังหวะนี้ครับใครได้ที่1ครับรับรางวัลไปเลยครับ ยังไงครับผมไปครับตัดภาพไปมุมอื่นกันต่อครับผมไปครับ รู้สึกว่าหนูก็ยมครับผมจังหวะนี้เจอแล้วครับผมหนูก็ยม54ครับยังไง เจอมีคนวิ่งอยู่ทางเสาไฟฟ้าครับผมด้านหลังก็มีหรือเปล่าได้ยินเสียงดังระเบิด ใครวะน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยจัดที่หนูก็ยมจัดที่ขยมมันดิ ขยมให้มันเล้าใจไปเลย ยังไงครับผมไม่ยิงก็ติดวงนะครับถือปืนพกจะยิงหัวหรือเปล่าเว้ยเงย ยังไงครับหมูก็ยมตัดสินใจวิ่งออกมาครับ เจอกับเอเดตันเอ๋อเปล่าเออ ตันเอ๋อเปล่าวะไม่ใช่ แล้วหนูก็ยมเจอใครวะน่ะอยู่งั้นอะ เจอกับน้องเทนหรือเปล่าครับน้องเทนน่าจะน้องเทนนะครับผมซาบี FF นะครับผมเจอกับหนูก็ย่มนะครับ XM8 จังหวะนี้หนูก็ย่มวิ่งมาฝั่งนี้แล้วครับน่าจะไม่เจอกันครับผม อยากเห็นคู่นี้เจอกันเลยครับผมเอสแกมมี่กับ เอสซาบี FF นะครับผมอยากเห็นมันเจอกันทักทีว่ะ จังหวะนี้รู้สึกว่าแกมมี่ครับเจอตัวแล้วครับอยู่ข้างหน้าก็เองครับ กะ ใจกะ ไออะไรก็เรียกอะไรนะสกาครับผม สกาจุมพูครับผมลากไปโดนระเบิดไปด้วยเรียบร้อยครับผมแกมมี่เก็บน้องไอ้กอกจากเกมไปได้ครับหัวแตกเลยกันทีเดียว เรียบร้อยครับน้องไอครับออกจากเกมไปที่เรียบร้อยครับเป็นฝั่งของ MKS แกมมี่ครับผมจังหารไปครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้เรียบร้อยอีกแล้วครับน้องใหม่ โอ้โหไอเฮียแกมมี่เก็บอีกแล้วครับผมแต่หัวแตกไป2หัวเลยทีเดียว แกมมี่มันเอาเรื่องจริงๆเว้ยทุกกิจกรรมเลยเฮ้ยมันมาเฮ้ย จังหวะนี้ครับยังไงครับน้องเทนครับผมรู้สึกว่าเอสซาบิ FF นะครับผมจะมาเจอกับแกมมี่หรือเปล่าอยู่ขวามือน้องชายลงไปข้างล่างมึงเห็นไรวอไหมนะมึงลงไปดิเฮ้ย มึงเห็นเขายิงไหมนะเรียบร้อยรู้สึกว่าเอสแกมมี่โดนเก็บไปแล้วครับผมเฮ้ย เรียบร้อยเอสแกมมี่โดนเก็บไปแล้วครับผมจีบอกเลยกิจกรรมนี้แกมมี่ไม่มีสิทธิ์ประหารแล้วครับผมโดนหัวแตกไปแล้ว <laughs> กูจะใจจริงเว้ย ไอ้แกมมี่แตกไปโคตรจะใจเลยครับทุกคนครับ <laughs> เอาวะเอาวะเอาวะแกมมี่ไม่ได้รางวัลแล้วครับรอบนี้ครับผมมาดูครับผมก็จะได้รางวัลครับ เอาครับมีการคว้างระเบิดย้อยไปครับจังหวะนี้มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้สึกว่าหนูก็งมอยู่หนูก็ยมก็เริ่มเข้าไข่เกมน้องเทนเริ่มทุกทีแล้วครับตอนนี้ในแมปเหลือ5คนเท่านั้นจะจ้าเอกันหรือเปล่าครับหนูก็งมกับ เรียบร้อยครับจ้าเอกันแล้วข้างหน้าครับเมื่อกี้เจอแล้วครับยังไงครับ ไอ้น้องเทนมันไม่เห็นจริงๆเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มีตั้นเอ๋ออยู่นั่นเมินมีตั้นเอ๋ออยู่นั่นเมินครับทุกคนแต่น้องเทนยังไม่เห็นครับจังหวะนี้เปิดไปแล้วครับโอ้โหเปิดไม่โดนจะด้วยนะ น้องเทนกูอยากเอายังไงครับมาดูจับภาพที่น้องเทนกันก่อนครับด้านเบิร์นเสาขวาก็มีด้านขวา ดำน้ำมันก็มีครับปั๊มน้ำมันครับด้านหลังก็มีครับน้องเทนตอนนี้รู้สึกว่าอยู่กลางวงล้อมแต่รู้สึกว่าเอตันเอิร์ธสังหารหนูก็ยม 5-4 ไปแตกเป็นที่เรียบร้อยรู้สึกว่าจังหวะนี้โดนเข้าใจครับน้องเทนเรียบร้อยครับน้องใหม่เก็บน้องเทนไปได้ครับผมจังหวะนี้3 คิวแล้วนะครับ น้องใหม่สาขา2ตอนนี้ในแมปเหลือ3คนเท่านั้นครับคนดู ท่านเอ๋อเอาเรื่องว่ะท่านเอ๋อมาว่ะเฮ้ยท่านเอ๋อมาหรือเปล่าครับจังหวะนี้ MP40 ครับตั้งไอ้วอลปิดไปครับโดนขว้างระเบิดเข้ามาครับจังหวะนี้ยังไงครับ น้องใหม่ซักสเปซออกมาครับจังหวะนี้กระโดดยิงหรือเปล่า M40 เข้ามาครับ MP40 ดูรู้สึกว่าบนเกาะก็ยิงแจมมาด้วยครับจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าครับ ไปดูจับมุมข้างล่างท่านเอ๋อครับบอกครับจังหวะนี้ครับจาก MP40 ออกมาแล้วครับจะเข้าชาร์จเลยหรือเปล่าตกออกไปรู้สึกว่ามีตัวแล้วมันยิงครบอยู่ครับ อย่ารอดเรือปันดุมกาวไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้โดนยิงหลังครับจะรอดไหมเรียบร้อยไม่รอดครับท่านผู้ชมเอ้ยจังหวะนี้ครับยังไงเรียบร้อยน้องใหม่โหหัวแตกเลยทีเดียว โอ้โห น้องใหม่สำนักหงส์สาขา2ครับไอเฮียมาแรงครับผม มาแรงแซงทางโค้งครับทุกคน โอ้โหได้ที่หนึ่งไปกิจกรรมวันเสาร์นี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับจุ๊ก